ผู้สูงอายุล่าสุดวันที่ แปด สิงหาคม สองห้าหกแปด มี เจ็ด ข้อนี้ไม่ได้เงิน หนึ่งพัน บาท ดูเลยคุณได้ไหม ผู้สูงอายุล่าสุดครับในวันที่ แปด สิงหาคม สองห้าหกแปด นี้คนที่มี เจ็ด ข้อนี้คุณจะไม่ได้เงิน หนึ่งพัน บาทครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยก็เป็นเพราะว่าตามคลิปนี้บอกเลยครับ นี่คือข่าวจริงที่มาฝากทุกท่านนะ เจ็ด ข้อเรามาดูกันครับ ถ้ามีก็จะไม่ได้เงิน ข้อแรกถ้าเกิดคุณมีก็จะไม่ได้เงินคืออายุคุณต่ำกว่า หกสิบ ปี คุณเป็นคนที่อายุต่ำกว่า หกสิบ ปีหรือเปล่าในตอนนี้นะครับ อาจจะเข้ามาดูนะครับ แล้วอาจจะดูเผื่อคนในครอบครัวของคุณด้วย ใช่ไหมล่ะครับ สมมุติว่าคุณดูเผื่อครอบครัวคุณนะครับ ครอบครัวของคุณเนี่ยอาจจะมีคนที่อายุ ห้าสิบ หกสิบ สี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ นะครับ ต่างกันออกไปนะ แต่คนที่จะได้เงินสำหรับเงินตรงนี้คือ จะมีเพียงแค่คนที่ อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเท่านั้นครับ ดังนั้นเนี่ย ต่ำกว่า หกสิบ ปีก็จะยังไม่ได้ตรงนี้นะครับ นี่คือข้อที่หนึ่ง มีข้อนี้ก็ไม่ได้เงินก็คือ อายุต่ำกว่า หกสิบ ปีไม่ได้เงินนะครับ ตรงนี้นะ สำคัญมากๆเลยครับ ดังนั้นเนี่ย ก็ ต้องบอกกับทุกท่านนี่คือข้อแรกข้อหนึ่งง่ายๆครับ ข้อที่สองครับ ถ้าหากคุณมีข้อนี้ไม่ได้เงินคือไม่เคยลงทะเบียน หรือไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงิน ตรงส่วนนี้นะครับ ก็คือเงินของเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยคุณต้องไปลงทะเบียนครับ หากคุณไม่ไปทำการลงทะเบียน ไม่ไปทำการแจ้งเรื่องนะครับ ว่าลงทะเบียนเนี่ย คุณก็จะไม่ได้เงิน เพราะว่าคุณต้องแจ้งครับว่าคุณต้องการจะรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ นะดังนั้นเนี่ยหากคุณไม่เคยลงทะเบียน หรือ ไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ คุณก็จะไม่ได้เงินในตรงนี้นะครับ อันนี้เนี่ยเอาแบบชัดๆแจ้งกันแบบนี้เลยนะ ดังนั้นครับคุณต้องหาโอกาสไปลงทะเบียน และประกาศผลการลงทะเบียนของคุณจะต้องผลลัพธ์ว่าผ่านการลงทะเบียนด้วยครับ หากคุณต้องการจะลงทะเบียน เงินในส่วนของเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ย พิมพ์บอกผมมาได้เลยครับ ว่าต้องการลงทะเบียนในโครงการนี้นะ ผมจะได้ส่งวิธีการไปให้นะ บอกมาได้เลยครับว่าต้องการจะลงทะเบียนโครงการ ของ เบี้ยผู้สูงอายุนะ บอกกันมาตรงๆไปเลยครับ ผมจะได้จัดส่ง วิธีการไปให้กับคุณนั่นเองครับ โอเค ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่อยากจะฝากกับทุกท่านนะครับ ว่าบอกว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะ ถ้าคุณไม่ ทำตามตรงนี้เนี่ยก็จะพลาดที่จะไม่ได้เงินได้ นะครับ อ่า อันนี้มาบอกกัน ตรงข้อนี้นะครับ โอเค ถ้าหากว่าคุณเนี่ย กำลังสงสัยการลงทะเบียนนะครับ ก็บอกกันมาได้ ไม่ต้องห่วงเลย ผมพร้อมที่จะช่วยคุณนะครับ ว่า จะทำได้อย่างไรนะ โอเคครับ โอเค ก็ นี่คือข้อที่สองต่อไปครับข้อที่สามครับมีข้อนี้ไม่ได้เงินคือไม่เคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อน หากว่าคุณไม่เคยได้รับเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนมีโอกาสที่คุณจะไม่ได้ต่อเนื่องนะครับเพราะว่า หากว่าคุณเนี่ย ไม่ได้ทำการที่ คุณจะ จัดการนะครับ ไป ลงทะเบียนแล้วผลการลงทะเบียนคุณผ่านเสร็จ ฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องเคยได้รับเงินในเดือนก่อนหน้านี้เพราะอะไรครับเพราะว่าการได้รับเงินเดือนก่อนหน้านี้หมายความว่าคุณจะได้ต่อเนื่องต่อในเดือนสิงหาด้วย นะ แต่มีกรณีหนึ่งกรณีถ้าหากว่าคุณเพิ่งเป็นคนใหม่เพิ่งจะอายุหกสิบปีในเดือนสิงหาคมพอดีคุณจะได้เงินเดือนสิงหาเป็นเดือนแรกอันนี้ก็มีกลุ่มนี้เหมือนกัน แต่หากคุณมีข้อนี้เนี่ยก็จะไม่ได้เงินสูงมากครับถ้าหากไม่เคยได้รับเงินเบี้ยสูงสูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้หรือ ในเดือน สิงหาไม่ได้เป็นเดือนแรกก็จะไม่ได้เงินครับ นี่ข้อที่สามนะ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับในส่วนของข้อที่สี่ มีข้อนี้ไม่ได้เงินคือบัญชีธนาคารที่คุณมีไว้รับเงินของผู้สูงอายุท่านนั้นนั้นเนี่ย มีการปิดใช้งานไปครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากบัญชีธนาคารคุณต้องคงเปิดใช้งานในปัจจุบันและเปิดอยู่ตลอดนะครับหากมีการปิด ใช้งานไปเนี่ยต้องมีการแจ้งกับทางภาครัฐถึงการปิดใช้งานบัญชีของคุณ เพราะว่า ไม่งั้นเนี่ยรัฐเขามีแค่ข้อมูลเก่าของบัญชีคุณครับแล้ว คุณไปอัปเดต บัญชีเปิดใหม่แล้วจะไปเปลี่ยนเนี่ยต้องไปบอกกับทางภาครัฐด้วยว่าต้องการ คือมีการเปลี่ยนบัญชีแล้วนะครับ หากว่าคุณมีการเปลี่ยนบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะได้กลับมารับเงินตามปกติแต่กรณีถ้าเกิดว่าบัญชีคุณเนี่ย มีการปิดใช้งานไปเงินจะเข้าไม่ได้นั้นเนี่ยคุณต้องไปทำการเปิดให้มันเป็นปกติลองทำการโอนเงินเข้าไปดูครับถ้ามันโอนได้สำเร็จหรือโอนถ้ามันขึ้นชื่อเนี่ยก็ถือว่าผ่านแล้ว นะอันนี้ก็คือข้อที่สี่ครับบัญชีธนาคารที่คุณไว้รับเงินปิดใช้งานไปถ้ามีข้อนี้ไม่ได้เงินถ้าไม่มีข้อนี้คือเปิดใช้งานในปัจจุบันเพื่อจะพร้อมรับเงินนะครับ โอเค ไปสบายๆข้อที่สี่ครับ ต่อไปข้อที่ห้าครับผู้ที่รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยไม่มีชีวิตอยู่หากเป็นเช่นนี้ครับก็จะ ไม่ได้เงินทันทีนะ ก็คุณอาจจะดูเผื่อคนในครอบครัวคุณคนในชุมชนหมู่บ้านและใกล้เคียงของคุณนะครับ แล้วเขามีการเสียชีวิตไปนะการเสียชีวิตเนี่ยจะทำให้ ไม่ได้รับเงินด้วยนะครับก็ตรงนี้สามารถที่จะทำการแก้ไขได้นะครับ โดยวิธีการที่จะแก้ไขตรงนี้เนี่ยถ้าหากมีการเสียชีวิตนะครับคุณมีโอกาสที่จะได้เงินในเดือนสุดท้ายในเดือนสิงหาหากว่าเสียชีวิตในระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันโอนเงินนะครับหนึ่งถึงเจ็ด สิงหาเนี่ยสามารถได้เงิน นะครับตามอายุเลยสมมติเสียชีวิตที่อายุหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีก็จะได้ หนึ่งพัน บาทนะครับใน รอบสุดท้ายนะก็จะได้เป็นครั้งสุดท้ายครับในเดือนสิงหาจำนวน หนึ่งพัน บาทนะครับ จะเป็นตามนั้นเลย โอเคนะครับ ต่อไปครับไปต่อเนื่องเลยครับข้อที่หกนะเมื่อกี้ข้อที่ห้าถ้ามีข้อนี้ไม่ได้เงินนะข้อที่หกมีข้อนี้ก็ไม่ได้เงินคืออายุต่ำกว่าเก้าสิบปีหากคุณอายุต่ำกว่าเก้าสิบปีครับเพราะว่าจำนวนเงินที่ได้เนี่ย ได้ตามขั้นบันไดได้ตามอายุ ทำให้อายุต่ำกว่าเก้าสิบปีจะไม่ได้ หนึ่งพัน บาท รัฐจะให้สำหรับ หนึ่งพัน บาทตรงนี้สำหรับคนที่ อายุเก้าสิบปีขึ้นไปเท่านั้นครับเพราะว่าเขาจ่ายตามขั้นบันไดตามเรทดังนี้ เบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยจ่ายเริ่มต้นที่หกร้อยบาทโดยคนที่ได้หกร้อยคือ หกสิบ หกสิบเก้า ปีอายุ เจ็ดร้อยบาทอายุ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเก้า ปี แปดร้อยบาทอายุ แปดสิบ แปดสิบเก้า แล้วก็ หนึ่งพัน บาทเนี่ยคือเก้า เก้าสิบ ปีขึ้นไป จะเป็นไปตามนี้ครับนั้นเนี่ยหากว่าอายุคุณต่ำกว่าเก้าสิบปีก็จะไม่ได้ หนึ่งพัน บาทแต่ถ้าหากว่าเกินหกสิบปีเนี่ยก็จะได้เป็นเรทตามขั้นบันไดตามดังนี้เลยครับ โอเคนะ แล้วก็นี่คือตัวอย่างนะครับอายุหกสิบปีหกร้อย หกสิบหก หกร้อย เจ็ดสิบ เจ็ดร้อย เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดร้อย นะแบ่งโซนกันอย่างชัดเจน นี่โอเคแล้วก็อายุไม่ถึงแปดสิบ เจ็ดสิบเก้าเนี่ยก็ยังเจ็ดร้อยอยู่นะ แปดสิบ แปดสิบเอ็ดเนี่ย ก็แปดร้อย เก้าสิบสอง เก้าสิบแปด หนึ่งร้อยสี่อันนี้คือเก้าสิบปีขึ้นไปครับก็จะ เปลี่ยนเป็นได้ เรทเป็น หนึ่งพัน บาทนะครับ โอเค โอเคตามนี้ครับ อ่าอันนี้ก็คือข้อที่หกนะมีข้อนี้อายุต่ำกว่าเก้าสิบปีไม่ได้เงินต้องเก้าสิบปีจะได้เงิน หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ข้อที่เจ็ดครับ พอถึงวันที่เงินเข้าคือวันที่แปดสิงหาคมเนี่ย คุณได้รับเงินเข้าต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทครับเป็นเพราะสาเหตุเดียวเลยเพราะว่า คนที่อายุเก้าสิบปีขึ้นไปเท่านั้นที่ได้ หนึ่งพัน บาทฮะแสดงว่าอายุคุณเนี่ยยังไม่ถึงเก้าสิบปีนะครับ ซึ่งก็ต้อง ตรงนี้เนี่ยจะรอให้มันถึงเก้าสิบปีก็ บางทีก็นานนะครับก็ต้องรอกฎหมายที่รัฐจะออกใหม่นะครับเป็นกฎ ใหม่ที่รัฐจะออกมานะครับว่าอนุมัติเมื่อไหร่ถ้าอนุมัติมาเนี่ยก็จะได้ หนึ่งพัน ถ้วนหน้ากันนะครับแต่ณปัจจุบันในเดือนนี้จะยังไม่ได้ หนึ่งพัน ถ้วนหน้าครับจะได้ตามขั้นบันไดเป็นดังเดิมตามนี้ที่ผมได้เล่าให้ทุกท่านได้ทราบกันไปนะครับ โอเค อันนี้ก็คือทั้งหมดเจ็ดข้อนะหากคุณ มีก็จะไม่ได้เงินนะครับถ้าไม่มีก็จะได้เงินนั่นเอง ถ้าคุณไปตามนี้ก็จะได้รับเงินในเดือนสิงหาคมในวันศุกร์ที่แปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปกติได้ทุกวันที่สิบของทุกเดือนครับแต่วันสิบ สิบ เดือนนี้เนี่ยดันตรงกับวันอาทิตย์วันที่เก้าตรงกับวันเสาร์เลยได้วันศุกร์ ที่แปดสิงหาแทนครับ ต้องการข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมสอบถามกันได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ